มาเช็คดวงช่วงเดือนสิงหาคม 2566 ว่าราศีไหนเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ราศีเมษ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม การงานในเดือนนี้จะมีความปวดหัวในเรื่องงานมากขึ้น หลายๆอย่างอาจไม่ได้เป็นไปตามแผนที่กำหนดเอาไว้นัก นอกจากนี้อาจมีคนในทีมที่ไม่ได้ช่วยงานหรือลาออกจากงานไป ทำให้งานหลายอย่างต้องตกมาอยู่ที่คุณเป็นส่วนใหญ่ การเงินเดือนนี้คุณเริ่มรู้สึกว่าการเงินค่อนข้างตึง มีหลายอย่างให้ต้องใช้จ่าย แต่รายรับดันไม่ได้ เป็นไปตามที่คุณได้คาดการเอาไว้ อาจมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับบริวาร หรือคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาขึ้นด้วย ความรักสำหรับคนโสดในช่วงเดือนนี้คุณอาจได้เจอคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาคุยด้วย แต่เขาอาจยังไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์ที่จริงจังมากนัก ส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ คุณและคนรักอาจไม่ค่อยได้มีเวลาให้กัน หรือคนรักอาจต้องไปทำงานไกลๆได้ในเดือนนี้ สุขภาพระวังการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือการนอนหลับไม่สนิท ราศีพฤษภ 14 พฤษภาถึง 14 มิถุนายน การงานคุณจะมีความเครียดหรืออึดอัดในเรื่องงานและภายในที่ทำงานมากขึ้น อาจมีแผนงานบางอย่างที่คุณถูกบีบให้ทำตาม แต่ดันเป็นอะไรที่ทำไม่ได้ หรือไม่ได้มีเวลาให้คุณทำมากพอ นอกจากนี้ คุณอาจต้องรับงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้งานของคุณพลาด หรือมีปัญหาตามมาได้ การเงินในช่วงนี้คุณต้องระวังเรื่องของหนี้สินให้มาก คุณอาจมีค่าใช้จ่ายที่มากมายรายรับอยู่ไม่น้อย ทำให้คุณมีความเครียดเรื่องเงินอยู่ อาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางหรือยานพาหนะเข้ามามากขึ้น ระวังรถเสียต้องเข้าอู่แบบกระทันหัน ความรักสำหรับคนโสดในเดือนนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนไกลหรือชาวต่างชาติเข้ามา ซึ่งเขาอาจเป็นคนที่ทำให้คุณอึดอัดได้ ส่วนคนที่มีคู่แล้วในช่วงเดือนนี้ คุณและคนรักอาจไม่ค่อยลงรอยกัน มีความขัดแย้งกันเรื่อยๆ สุขภาพระวังท้องเสีย หรือลำไส้ติดเชื้อ ราศีเมถุน 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม การงาน คุณมีเกณฑ์ได้โปรเจกต์ใหม่ๆ เข้ามา หรือหน้าที่งานใหม่เข้ามาให้ทำจะเป็นงานที่ค่อนข้างหนักและมีกฎหลายอย่างที่ต้องทำตามจนคุณรู้สึกอึดอัดใจอยู่ไม่น้อย หรือในช่วงนี้อาจต้องระวังว่าหัวหน้าหรือผู้ใหญ่จะค่อนข้างกดดันคุณมากขึ้นเป็นพิเศษ เนื่องจากเขาต้องการผลงานที่ดีจากคุณตลอดเวลา การเงินเป็นช่วงที่คุณต้องเริ่มวางแผนการเงินมากขึ้นกว่าเดิม เนื่องจากคุณจะมีค่าใช้จ่ายแบบกระทันหันเข้ามาเรื่อยๆ ในส่วนรายรับยังคงมีเข้ามาแต่ก็ไม่ได้พอใช้จ่ายมากนัก แต่อาจมีผู้ใหญ่หรือคนที่อายุมากกว่าเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินได้ ความรักสำหรับคนโสด ในช่วงเดือนนี้คุณจะสนใจในเรื่องการงานมากกว่า เรื่องรักยังคงเป็นรองหากมีคนคุยอยู่แล้ว ในเดือนนี้อีกฝ่ายอาจมีคนใหม่ๆเข้ามาทำให้เขาไม่ค่อยสนใจคุณ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้คนรักจะนิ่งๆ ไม่ค่อยมีความหวานกับคุณสักเท่าไหร่ สุขภาพยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง ราศีกรกฎ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม การงานในเดือนนี้คุณจะมีงานที่ล้นมือ อาจมีงานที่ไม่ชอบ หรือไม่ถนัดเข้ามาให้ทำ โดยที่คุณก็ไม่สามารถปฏิเสธงานนั้นได้มากนัก นอกจากนี้อาจต้องระวังปัญหาเรื่องการติดต่อสื่อสารงาน และเรื่องเอกสารสัญญาบางอย่างที่อาจมีความผิดพลาดทำให้คุณปวดหัวไปทั้งเดือนได้ การเงินในเดือนนี้คุณมีค่าใช้จ่ายมากก็จริง แต่คุณอาจมีเงินเก่าๆ หรืออะไรที่เคยลงทุนเอาไว้เข้ามาตอบแทน เป็นตัวเงินในเดือนนี้ได้ นอกจากนี้หากคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ จะช่วยให้มีเงินเข้ามาจากช่องทางนั้นได้เช่นกัน ความรักสำหรับคนโสดเดือนนี้อาจมีคนจากทางไกล หรือคนทางออนไลน์เข้ามาได้ โดยที่เขาอาจไม่ได้ตรงสเปคคุณมากนัก แต่คุณก็สามารถคุยคลายเหงาไปได้ก่อน ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้คนรักอาจทำอะไรขัดใจคุณอยู่เรื่อยๆ ทำให้มีปัญหาจุกจิก หากเดินทางไกลจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ สุขภาพระวังการเจ็บคอหรือปัญหาเกี่ยวกับหลอดลม ราศีสิงห์ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน การงานในช่วงนี้งานของคุณอาจมีคำสั่งหรืองานแบบกระทันหันเข้ามา ให้รับผิดชอบโดยที่คุณต้องทำงานสลับไปมาหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน และต้องระวังงานผิดพลาด นอกจากนี้ต้องระวังหัวหน้างานที่คอยสั่งงานอย่างเดียว แต่ไม่ช่วยงานคุณด้วย ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจอยู่ไม่น้อย การงานเป็นช่วงที่การเงินจะดีขึ้น โดยที่คุณอาจมีช่องทางการเงินใหม่ๆเข้ามาหรืออาจมีโชคเกี่ยวกับเรื่องบ้านหรือที่ดินในช่วงเดือนนี้ แต่คุณเองก็ยังคงมีค่าใช้จ่ายที่เยอะอยู่ แต่ไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อนในเรื่องเงิน ความรักสำหรับคนโสดในเดือนนี้ต้องระวังเจอคนที่ยังไม่จริงจัง โดยที่เขาอาจมีคนคุย2คนในเวลาเดียวกัน และคุณก็จะสัมผัสในเรื่องนั้นได้ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้ต้องระวังการพูดจาเป็นพิเศษ อาจมีคำพูดแรงๆ ที่คอยทำร้ายจิตใจกันออกมาเรื่อยๆได้ สุขภาพระวังขาแพงหรือขาพลิก ราศีกัน 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม การงานในช่วงนี้คุณอาจต้องระวังเจอกับหัวหน้า หรือผู้ใหญ่ที่มีความจุกจิกมากเป็นพิเศษ เขาอาจสั่งแก้งานคุณบ่อยๆ ทำให้งานคุณไม่เดินหน้าและมีความเครียดมากขึ้น และจะเป็นช่วงเดือนแห่งการแก้ไขงาน โดยที่งานใหม่ๆ อาจไม่ได้เสร็จตามเวลา การเงินในเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์จ่ายเงินก้อนออกไป โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพ หรือเรื่องของความสวยความงาม หากใครที่อยากไปทำศัลยกรรมในช่วงนี้ สามารถจ่ายเงินทำได้เลย เพราะจะออกมาดี ความรักสำหรับคนที่ยังโสดในช่วงเดือนนี้ คุณอาจได้เจอคนที่มีเสน่ห์ บุคลิกภายนอกดูถูกใจคุณ แต่เขาอาจเป็นคนที่เจ้าชู้ ยังไม่จริงจังกับความรักนัก ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้ คุณจะต้องไปดูแลสุขภาพของคนรักมากเป็นพิเศษ เนื่องจากเขาป่วยหรือช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ สุขภาพสามารถไปทำศัลยกรรมได้ หรือเป็นช่วงที่อยากจะพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูร่างกาย ราศีตุล 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน การงานในช่วงนี้ คุณอาจจะต้องไปทำงานกับคนใหม่ หรือกับทีมใหม่ๆได้ โดยที่เรื่องงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจไม่ได้ทำอะไรเดิมๆ หรือสิ่งที่เคยรับผิดชอบ อาจถูกให้คนอื่นทำแทน และต้องระวังเรื่องการถูกคนอื่นเข้ามาแย่งหน้าที่ ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจได้ การเงินในเดือนนี้ คุณจะใช้เงินไปกับการคลายเครียด หรือการปาร์ตี้สังสรรค์ แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณมีปัญหาเรื่องการเงินมากนัก อาจจะต้อง ระวังในเรื่องของการไม่ค่อยมีเก็บ ความรักสำหรับคนโสดแล้ว ในช่วงเดือนนี้คุณอาจเจอคนที่มีแฟนแล้ว หรือมีเจ้าของแล้วเข้ามา โดยที่ตัวคุณเองก็ไม่ได้รู้เรื่องนั้น ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงเดือนนี้อาจต้องระวังว่าจะมีคนเข้ามาชอบแฟนของคุณ หรืออาจเข้ามาในลักษณะเพื่อนคนสนิท และทำให้คุณมีปัญหากับคนรักได้ สุขภาพระวังปัญหาที่เกี่ยวกับฮอร์โมนหรือมดลูกค่ะ เรื่องที่เรานำมาฝากในวันนี้อาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ดวงดีแชนแนล ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาเนื้อหาที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญในศีลในธรรม สำหรับวันนี้ดวงดีแชนแนลขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง หากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ